ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันก็อย่างนั้น นั่นที่เราฟังมาจากกี้ว่า ชีวิตอัตภาพสุขทุกข์ทั้งมวลเสมอด้วยจิตดวงเดียว ขณะก็เป็นไปพลัน ท่านเล่าเรื่องของ นาง สนมคนหนึ่งก็เป็นนักฟ้อน ในเมืองหนึ่งทีนี้พระราชาก็ เสด็จประพาสอุทยานอย่างนี้นะฮะเสด็จประพาสอุทยานนางสนมทั้งหลายก็เลย ไปเก็บดอกไม้ มาถวาย น่าจะเรื่องราชเทวธิดาอะไรนี่นะฮะก็นานแล้วจำไม่ค่อยได้แต่ว่าคอนเซปต์ก็เป็นอย่างนี้ ทีนี้นางสนมคนหนึ่งเนี่ย ไปเก็บดอกไม้แล้วปรากฏว่า อยู่ดีๆก็ เสียชีวิตในปัจจุบันทันด่วนนะไม่รู้เป็นยังไงอยู่ก็ตาย ทันด่วน ก็ อันนี้คือในเรื่องของเทวโลกนะฮะคือเป็นนางฟ้านางสวรรค์เนี่ย คราวนี้ก็จุติลงมานี่เราอรรถกถาปกติก็ไม่ค่อยได้เล่าเท่าไหร่ ก็มาเกิดเป็นมนุษย์ คือมนุษย์ก็อายุยืนเป็นร้อยปีอะไรนะก็โอเคก็เสียชีวิตตามอายุไข ด้วยความที่มันทำบุญก็กลับไปเกิดเป็นนางฟ้าอีก อยู่สวรรค์ชั้นเดิม อ้าวไอ้ตะกี้ที่เก็บดอกไม้ค้างคาอยู่นะบนสวรรค์มัน <laughs> แล้วก็จุติบลงมาเกิดเป็นมนุษย์ผ่านไป100 ปีโลกมนุษย์แล้วอ้าวตายจากโลกมนุษย์ไปนั่นบอก ก็เกิดเป็นเทพธิดา เพื่อนก็ถามเนี่ยตะกี้ไปเก็บดอกไม้ที่ไหนมาไม่เห็นเลย ท่านเข้าใจไหมฮะคือหมายความว่าขณะที่ไปเก็บดอกไม้บนสวรรค์ตะกี้นะแล้วก็จุติมาเทวดาเนี่ยเกิดเป็นโลกมนุษย์อยู่เป็นร้อยปีนะแต่ข้างบนตายไปกลับไปเกิดที่เดิมท่านบอกเนี่ยตะกี้ไปเก็บดอกไม้ที่ไหนมาหายไปแวบหนึ่งตะกี้ไปไหนตรงไหนมา นี่คือหมายความว่าท่านแสดงเห็นว่า ความที่ <coughs> ถ้าเปรียบเทียบอายุไขของมนุษย์น้อยถ้านับปีของเทวดาอย่างนี้เอง ก็เหมือนก็เป็นไปต่อเลยจาก งานที่ทำค้างอยู่แล้วก็ไปเริ่มใหม่อีกเหมือนเดิมเพียงแต่ว่า <coughs> คนอื่นก็รู้สึกว่ามันเทพธิดาองค์อื่นเห็นว่าเอ๊ะนิดเดียวแยกย้ายไปเก็บดอกไม้ดีแต่คนนี้นี่จุติมาแล้วมาอยู่โลกมนุษย์ตั้ง100 ปีแล้วนะกลับไปสู่ที่เดิม นี่ท่านแสดงอุทาหรณ์ว่าเนี่ย เป็นอย่างนั้น เรื่องจิตเนี่ยเป็นอย่างนั้นคือ ขณะในโลกมนุษย์เป็นร้อยปีแต่บนสวรรค์แค่แวบเดียวเอง แป๊บหนึ่งเท่านั้นเอง นั้นสิ่งสำคัญที่พระพุทธองค์สอนเรื่องของอุปาณิยสูตรตะกี้เนี่ยก็ต้องการชี้เห็นว่าเมื่อขณะเป็นไปพลันเมื่อจิตนี้เกิดดับไว สิ่งสำคัญก็คือการรักษาใจนั่นแหละ ถ้าต้องเกิดก็ให้เกิดในความดีเกิดในกุศลธรรมให้ความดีเกิดแล้วพยายามให้อยู่ต่อเนื่องยืนยาว ป้องกันไม่ให้กิเลสความชั่วเข้ามาสู่ใจ นั้นสติเลยเป็นเครื่องอารักขาจิตเป็นเครื่องป้องกันจิตเป็น security เป็นทวารบาลป้องกันที่ตาเนี่ยประตูตาคอยเฝ้าว่ามีสติ ก็มองก็เห็น นั้น หูประตูหูสติเฝ้าอยู่เขาด่าก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้เนี่ยแต่ถ้ามีสติมาทันอาจจะละความยินร้ายหรือทำเป็นไม่ใส่ใจ แต่เอามาใส่ใจทุกเรื่องมันด่ากู <laughs> ก็โกรธขึ้นมาอีกนี่ฮะท่านเลยบอกว่าสาระสำคัญก็อยู่ตรงนี้ ว่าการรักษาจิตและเห็นว่าชีวิตเนี่ยมันก็ไม่แน่นอนเหมือน น้ำน้อยท่านดูเสีย น้ำนิดเดียวน้ำมันแห้งอ่ะ อยู่เห็นแป๊บเดียวอยู่พระอาทิตย์สาดแสงแรงกล้าเอ้าแห้งเหือดหายหมดแล้ว เหมือนเม็ดผักกาดอยู่บนเหล็กแหลมมันจะตั้งอยู่ได้นานเท่าไหร่ลมพัดหรืออะไรก็หล่นมาอย่างนี้เองท่านได้เปรียบเทียบให้เห็นเช่นนั้นนะฮะ ก็ฝากญาติโยมไว้ในเรื่องของสิ่งสำคัญเมื่อเห็นว่าชีวิตน้อยอย่าดูหมิ่นซึ่งอายุที่น้อยของตน ที่สอนให้ดูหมิ่นอายุน้อยคือเห็นว่าอย่าประมาทมันน้อยนักคุณเรียบทำสิ่งที่ควรทำ แต่ในขณะเดียวกันในความน้อยนั่นแหละมันก็สามารถสร้างประโยชน์ได้มากถ้าเราใช้ให้เป็น นั้นคุณค่าของชีวิตก็อยู่ตรงนี้ท่านว่าไม่ต้องอยู่วันเดียวคืนเดียวภัทเทกรัตตบุคคลคืนเดียวก็เจริญดีกว่าคนอยู่เป็นร้อยปีเกียจคร้านไม่เกิดความดี สาระก็อยู่ตรงนี้นั่นแหละที่เราฟังพระสูตรมาซึ่งอาจจะสำนวนสับแสงอาจจะเข้าใจยากนะฮะก็ฝากญาติโยมไว้ เอาละก็ประนมมือก็ได้การส่งท้ายด้วย คติเตือนใจสรุปให้กับพระสูตรให้กับเรื่องที่เราฟังไปหาว่าตาม เนี่ยท่องได้เมื่อไหร่จำได้ถวายทานโยมจะได้รางวัล ก็คือได้ทานข้าว นะว่าตาม สิ่งที่ได้เปล่า คือความแก่เฒ่าชรา สิ่งที่ต้องแสวงหา คือคุณค่าของชีวิต สิ่งที่ได้เปล่า คือความแก่เฒ่าชรา สิ่งที่ต้องแสวงหา คือคุณค่าของชีวิต สิ่งที่ได้เปล่า คือความแก่เฒ่าชรา สิ่งที่ต้องแสวงหา คือคุณค่าของชีวิต แต่ก็ อำนวยพรให้ทุกท่านได้ใช้วันเวลาเป็นประโยชน์ได้ความสุขได้ประโยชน์จากการประพฤติปฏิบัติธรรมจงทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ